สวัสดีค่ะมาพบกับจีจ้าในช่องสัพเพเฮระ Channel เย้
เย้
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวของที่เราได้มาจากเซเว่นทั้งหมดกันค่ะ เช่นของที่เราแลกมาจาก เขาเรียกอะไรนะคะ
การสะสมสแตมป์
ใช่ค่ะ แล้วก็แลกจากแต้ม All Member
ใช
แล้วก็แต้มต่างๆที่เซเว่นเขามีนะคะ
่ พวกแลกซื้ออะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะว่าพวกเราเป็นสาวกเซเว่นคือเห็นของแถมเห็นของแบบน่ารักน่ารักจากเซเว่นไม่ได้ก็ต้องแลกมา
ใช่ค่ะ พวกเราเป็นสาวกเซเว่นกันนะคะ
<laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้สำหรับสาวกเซเว่นโดยเฉพาะเลย
เราไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะ
ใช่แต่เราอยากมารีวิว
มันคือของที่เราสะสมมาค่ะ
ค่ะ
มันคือของสะสมของพวกเราที่เราสะสมมาตั้งแต่ตอนแม่ยังสาวค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะบางที ยังไงนะเดินไปเซเว่นเห็นน่ารักรักเอ๊ะก็อยากได้ซื้อมาฝากเพราะตอนนั้นจีจ้าก็ยังเด็กอยู่
ใช่ค่ะ
ก็สะสมมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละค่ะจนถึงตอนนี้
ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ
เอ้ยรอรอรอค่ะมีอะไรบ้าง
นี่นะคะ ก็จะเป็นกล่องที่เราได้มาจากเซเว่นค่ะ นี่ฝากล่องเขาจะเขียนว่าเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ กล่องก็จะออกแนวมินิมอลหน่อยๆนะคะ เรามาดูของในกล่องกันค่ะ
เดี๋ยวนะกล่องเนี้ยเป็นน่าจะเป็นของชิ้นแรกที่แม่ได้มาเลยเพราะว่าแม่จำได้ว่า
ค่ะ
เกือบ10 ปีแล้วอ่ะอันเนี้ยตั้งแต่สมัยแรกๆเลยถ้าคนจำได้นะ
โอ้โห ค่ะ
ภูมิใจมากที่ได้กล่องนี้มาแล้วก็แทบไม่ได้ใช้เลยมันก็จะยังดูเหมือนใหม่ทั้งที่เกือบ10 ปีแล้ว
ค่ะ เรามาดูของในกล่องกันเลยนะคะ เราจะวางฝาไว้ตรงนี้นะ
โอเค
ไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ โห นี่นะคะก็จะเป็นหมอนผ้าห่มพี่หมีบาวที่เราได้มาจากเซเว่นค่ะ ข้างในนี้มีผ้าห่มด้วยนะคะ เดี๋ยวจีจ้าแกะให้ดูค่ะ โห ผ้าห่มสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน ผ้าห่มก็จะใหญ่อยู่นะคะ เราก็ได้มานานแล้วค่ะอันนี้ ถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะเมื่อปีที่แล้วค่ะ เรามีอีกอันนึงนะคะ เป็นคู่ของมัน แต่แป๊บนึงนะคะที่จ้าเก็บหมอนก่อน นี่นะคะ ก็เป็นหมอนผ้าห่มเหมือนกันค่ะ แต่ว่าผ้าห่มมันหายไปแล้วค่ะ เราก็ได้มาจากเซเว่นประมาณช่วงเดียวกันกับ หมอนพี่บาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่2กันเลยค่ะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็น ชุด ถ้าจะไม่ผิดมันจะเป็นชุดกล่องข้าวเอาไว้ห่อข้าวนะคะ นี่ค่ะทุกคนจะเป็นลายสนุปปี้ค่ะ เราจะมาเปิดดูข้างในกันนะคะ ข้างในก็จะมีช้อนอันนึงนะคะ แล้วก็มี ที่ใส่น้ำค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีกล่องใส่ข้าวค่ะ มันก็จะมาเหมือนแบบแคปซูลยานะคะ ทุกคน ถ้าเราประกอบมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแคปซูลยาค่ะ ส่วนภายนอกก็ดูน่ารักดีนะคะ แต่ว่ามันดูแบบ สีมันเรียบไปหน่อยนะคะ แต่สนูปปี้ก็สีแบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะกล่องของมัน ให้จีจ้าเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะกล่องของมัน ลายน่ารักดีนะคะ เราไปดูชิ้นที่3กันค่ะ นี่ก็จะเป็นถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็จะเป็นถ้วยข้าวค่ะ แต่เรามีเซตนะคะ เดี๋ยวรอจีจ้าเอาขึ้นมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ เรามีทั้งหมด3อันเลยนะคะ เป็น เขาจะให้มาเหมือนไข่แบบนี้นะคะ ไข่ที่มันแบบปอกไปแล้วครึ่งนึงค่ะ เพราะมันเป็นไข่ขี้เกียจนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มันจะเป็นถ้วย2อันที่แยกกันได้ แล้วก็ตั้งกินแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่แนะนำให้ใส่ของร้อนนะคะ เพราะมันเป็นพลาสติกค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาลายที่เหลือให้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ ให้จีจ้าประกอบแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีเราไม่ได้เอาออกมาใช้นานค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอา3ลายมาตั้งให้ดูเลยนะคะ ลายแต่ละอันก็จะน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าเวลาเราล้างจานแล้วเราก็เก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะมันจะประหยัดที่ได้ค่ะ นี่ค่ะ คุณแม่เขาก็จะแลกมาเพราะเขาเป็นสาวกเซเว่นเขาชอบมากเลยค่ะแต่ก่อน ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปเราก็จะไปดูชิ้นที่4กันเลยนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ชิ้นที่4ของเราก็จะเป็น กล่องเพลงค่ะ เป็นกล่องเพลงเกี่ยวกับมิกกี้เมาส์นะคะ นี่ค่ะทุกคนเรามีหลายลายเลยนะคะ บางอันเราก็ใช้ไปแล้วนะคะ ฐานอาจจะหมด ดูจากกล่องก็น่าจะรู้ได้นะคะว่ามันเก่าแล้ว นี่ค่ะ เราจะมาเรียงให้ดูกัน จีจ้าจะแกะให้ดูทีละอันเลยนะคะ เขาก็จะหุ้มบับเบิ้ลมานะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นมิกกี้เมาส์ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะคะ พิกเลตค่ะ ส่วนอีกอันนึงล่ะ เป็นลาย Daisy Duck ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลาย Donald Duck ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Minnie Mouse ค่ะ อันนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นหมีภูมั้งคะ ใช่ค่ะหมีภูค่ะ จีจ้าก็ไม่แน่ใจนะคะว่าอันไหนฐานเหลือบ้าง เราจะมาหมุนให้ดูกันค่ะ มาฟังเสียงตัวไหนกันดีนะ
เอาแม่อยากฟังเสียงพี่มินนี่ค่ะ
พี่มินนี่เหรอคะ โอเคเลยค่ะ
ใช่แล้ว
เรามาฟังกันเลยนะคะ นี่นะคะ เสียงเพลงก็จะเป็นเพลง Jingle Bell นะคะ เราสามารถหมุนไปตอนร้องเพลงได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะหมุนให้มันหมุนยาวๆเลยค่ะ น่ารักไหมคะทุกคน
น่ารักมาก
เซตพวกนี้ ถ้าจะไม่ผิดอีกแล้วนะคะ ก็จะแลกมาตั้งแต่แบบ ตอนจีจ้าเกือบอยู่อนุบาลได้เลยนะคะ
ไม่หลังจากนั้นอยู่
เหรอคะ
ใช่
ต่อไปเราก็จะไปดูชิ้นที่5กันเลยนะคะ ไปค่ะ ต่อไปเราก็จะไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเกาะแก้วไข่ขี้เกียจนะคะ ตุ๊กตาเกาะแก้ว
ใช่เขาเรียกว่าตุ๊กตาเกาะแก้ว
เกาะแก้วค่ะ
อันนี้เราได้มาหลายเวอร์ชันนะแต่จำไม่ได้ว่าได้มา ครบหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เขาบอกว่ามีทั้งหมด6แบบค่ะ เราได้มาแค่5แบบกันนะคะ
อ๋อ
หรือเราอาจจะเอามาไม่ครบก็ได้มั้งคะ ขอแก้วหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะเกาะให้ดูทีละตัวนะคะ ว่ามันจะน่ารักขนาดไหน นี่ก็จะเป็นไข่ขี้เกียจนะคะ นี่ค่ะ ไข่ขี้เกียจก็จะมีความฝุ่นเกาะนิดหน่อยนะคะ น่ารักไหมคะ
เขาจะเอาไว้เกาะตรงบนแก้วนะคะเวลาแบบเราใส่เครื่องดื่มหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีตุ๊กตาเกาะแก้ววางอยู่ข้างๆก็จะดูเครื่องดื่มชนิดนั้นแบบน่ากินฟินมากขึ้นเวลาดื่ม น้องจะน่ารักมากๆดูสิตะมุตะมิมากเลย <laughs> ใส่แล้วมาหมุนแก้วให้เพื่อนๆดูใกล้ๆค่ะ
นี่ค่ะ
ไหนมานี่แม่จับนะคะ
นี่คือทั้งหมดนะคะ
นี่ เพื่อนๆชอบลายไหนกันคะส่วนคุณแม่ชอบทุกลายเลย นี่ นี่ เขาจะมีตั้ง6เวอร์ชันเนาะจริงๆแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มี 6 เวอร์ชัน
แต่เรามีแค่ 5นะคะ
แม่แลกมาได้แค่5น่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาหมดเขตก่อนมั้งแลกไม่ทัน อ่ะ
ตอนนี้เราน่าจะขาด เราขาดที่เขาใส่ดอกไม้แล้วเขานอนนะคะ ตามข้างกล่องเขาจะเราขาดลายเนี้ยค่ะ นี่ค่ะ
ไหน
ใส่ที่เขาปักดอกไม้ไว้ข้างหูค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยนะ
เอ๊ะแต่เรามีอยู่
อ๋อเหรอไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> แป๊บหนึ่ง
รีวิวชิ้นต่อไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ
เราค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้ตั้งโชว์ไว้ก่อน
เราก็จะไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นชุดเซรามิกลายครามนะคะ จริงๆน้องเขาก็จะมีชื่อของเขานะคะ แต่ว่าจีจ้าจำชื่อเขาไม่ได้ค่ะ นี่นะคะก็จะมีทั้งหมด 3 แบบเลยค่ะ 3 ขนาดนะคะ ก็จะมี สีน้ำเงินนะคะ สีเหลือง แล้วก็สีเขียวน้ำทะเลนะคะ ข้างในก็จะขนาดพอกันเลยค่ะ อันนี้ขนาดใหญ่ก็จะใบใหญ่หน่อยนะคะ เขาก็จะมีฝาปิดให้อยู่ด้วยนะคะ เราสามารถใส่แกงต่างๆได้เลยนะคะ เช่นพวกต้มมาม่า ต้มยำกุ้งอะไรพวกนี้นะคะ นี่นะคะ
อันนี้เราได้จากการสะสมสแตมป์เนาะ
ใช่ค่ะ มันก็จะเป็นยุคตอนที่มีหนังเรื่องการะเกดดังๆอะค่ะ นี่ค่ะ คุณแม่ลองดูสิคะ
นี่ ก็คือ เซรามิกเขาจะแบบเหมือนกับทำมาดีมากอะค่ะ ดูลายสวยด้วย
พวกเรายังไม่เคยใช้เลยสักครั้งนะคะ
ใช่อันนี้ยังไม่เคยใช้คุณยายเอามาแล้วคุณยายก็เก็บไว้ เก็บในตู้ไว้อย่างดีเลย ไม่ยอมใช้ เพราะว่าเขาสวยมากอะค่ะ ดูใกล้ๆ คือสวยเลยแหละ อ่ะ เก็บค่ะ เดี๋ยวกลัวแตก
ไปชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ว้าว ชิ้นต่อไปก็จะเป็นนาฬิกานะคะ เป็นนาฬิกาที่มีกระปุกออมสินอยู่ข้างหลังด้วยค่ะ นาฬิกาชิ้นนี้ก็ดูเก่าแล้วนะคะ อาจจะนานแล้วก็ได้ค่ะ
นั่นค่ะ อันนี้ก็น่าจะ ไม่ถึง10ปีหรอก แต่ว่ามากกว่า5ปี ถ้าใครเคยมีชุดนาฬิกากระปุกออมสินบราวน์ชุดนี้ก็จะรู้ว่านานมากๆเลยสำหรับตัวนี้ คือน่าจะใช้เป็นแต้มแล้วก็บวกเงิน แต่ว่าคุณแม่จำไม่ได้แล้วว่าใช้แต้มเท่าไหร่แล้วก็ใช้เงินเท่าไหร่เพราะว่านานจริงๆค่ะ
นี่ค่ะก็จะมีนาฬิกาแล้วก็มีที่เขาเรียกอะไรนะคะ เปิดกระปุกค่ะ เวลาเราหยอดตังเข้าไปนะคะ แล้วก็สามารถเปิดออกมาใช้ได้เลยค่ะ แต่แนะนำให้เก็บดีกว่านะคะ อนาคตเราจะได้ดีค่ะ เราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ นี่น่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นชุดที่ตั้งโทรศัพท์นะคะ เราก็ได้มาเมื่อ น่าจะไม่นานหรอกค่ะเพราะเราเคยทำคลิปไปแล้ว ทุกคนลองไปหาดูนะคะ
1ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นที่ตั้งโทรศัพท์ค่ะ แต่เรายังไม่มีโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ใช้รีโมทแอร์ก่อนก็ได้ค่ะ เราจะมาสาธิตให้ดูนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวนะชุดนี้เป็นแลกซื้อนะคะ ก็คือใช้แต้มบวกกับเงินสดในการแลก ค่ะ
คือโต๊ะเรามันตั้งไม่ได้นะคะ ทุกคนก็ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ ทุกคนมาดูลักษณะภายนอกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะอีกอันนึงให้ดูค่ะ
หางเขาจะมีหางที่เป็นขาตั้งเหมือนกับเป็นขาที่ 3อะค่ะมาใกล้ๆเดี๋ยวแม่ให้ดู
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่นะคะ นี่เขาจะมีหางตรงนี้เป็นสำหรับขาตั้ง
อันนี้จีจ้าแกะไปแล้วนะคะจีจ้าเลยไม่มีกล่องค่ะส่วนอีกอันนึงเขาก็จะมีกล่องอยู่นะคะ
อันนี้ไว้กอด มาเอารีโมทมาสาธิตหน่อยค่ะ เดี๋ยวแม่จะสาธิตให้ดู นี่นะคะ อันนี้สมมุติว่าเราเป็นโทรศัพท์แล้วกัน แล้วก็กอดไว้ กอดไว้ แล้วก็อันนี้ เราก็ตั้งเลย แต่พื้นของเราตั้งไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ก็จะเป็นอีกชิ้นนะคะ
เรามี2 ลาย
ใช่ค่ะ
2แบบ
นี่นะคะก็จะเป็นที่เพิ่งแกะใหม่ๆเลยนะคะ
พิกเลตของคุณแม่เอง
ก็ไม่ใช่ใหม่หรอกค่ะเพราะเราเคยรีวิวไปแล้วนะคะครั้งหนึ่งพี่เกล็ดก็จะไม่มีหางแต่เป็นเห็ดแทนนะคะเดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ นี่ค่ะทุกคน
มาค่ะ นี่พิกเลตของแม่ น่ารักเลย อันนี้คุณแม่เลือกเอง เพราะว่าของน้องจีจ้าเขาจะเลือกเป็นตัว เขาเรียกตัวอะไร
ชิป
ชิป ไหนเอาชิปกับนี่มาซิถอดรีโมทออกค่ะ จะให้ดูความน่ารักของน้องใกล้ๆ ว่าน่ารักมาก ก็คือทุกชิ้นที่แลกมานี่ เป็นชิ้นที่คุณแม่ชอบ น้องจีจ้าก็ชอบ ก็เลยแลกมาเห็นไหมคะ ได้มา2ชิ้น เพราะว่าตอนนั้นแต้มเราไม่ถึง
ใช่ค่ะ
เอ้ยน่าจะใช้เป็นเหรียญไม่ใช่แต้ม ก็คือเซเว่นเขาจะมีสะสมหลายแบบมาก ทั้งใช้เหรียญ ใช้แต้ม ใช้สแตมป์ อันนี้น่าจะเป็นใช้เหรียญ แล้วก็บวกสะสมเงิน บวกเงินเพิ่มมาค่ะ ค่ะ โชว์ความน่ารักของน้องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่น มีตัวไหนอีกไหม
ของในกล่องเราก็จะหมดแล้วนะคะแต่เราก็จะยังมีของอีกอยู่นะคะ
หมดแล้ว มีอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือ
และนี่นะคะก็จะเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้ทั้งหมดที่เราได้มาค่ะพวกนั้นก็จะเป็นของกระจุกกระจิกที่เราได้มานะคะมาดูอันแรกกันค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะพับลายไข่ขี้เกียจนะคะ นี่ค่ะทุกคน ก็จะเป็นลายน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ
เป็นโต๊ะพับได้เนาะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือมีขนาดค่อนข้างเบาอะเราจะยกไปไหนที่ได้เป็นยกไปไหนก็ได้ คือไปนั่งกินข้าว
ไปแคมปิ้งไปอะไรก็ได้ค่ะ
ใช่ใช่ อันนี้ส่วนใหญ่แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะใช้อยู่บ้านละค่ะ เอาไปสนามหญ้าหน้าบ้านเวลาเรากินขนม
ใช่ค่ะ
กินกาแฟกินนมหน้าบ้านที่สวนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ไปดูอีกอันกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น เขาเรียกว่าชุดโต๊ะปาร์ตี้ค่ะ
อันนี้วางข้างบนนี้ก็ได้ค่ะ มองไม่เห็น
นี่ค่ะ ชื่อจริงๆของมันถ้าจะไม่ผิดนะคะชื่อว่ากระติกตั้งวงค่ะ เรามาดูข้างในกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้เราเพิ่งแกะใช้ไปครั้งเดียวเองนะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวเอาน้องไปตั้ง
เรามาดูกันนะคะ โต๊ะเขาก็จะใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ก็จะมีขามาให้ด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นข้างในโต๊ะนะคะทุกคน ก็จะมีของเล่นที่ติต้าเคยไว้นะคะ มีการ์ดอันนึงค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะตั้งขาตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ตีต้าประกอบแป๊บนึงค่ะ ขาเขาก็จะอยู่ทางส่วนล่างตรงนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน ถ้าเราเอากลับเข้าถ้าเราพับขากลับเข้าไปแล้วก็ลากได้ด้วยนะคะทุกคน เขาจะมีล้อของเขาอยู่ค่ะ นี่ก็จะเป็นกล่องเก็บของนะคะ กล่องก็จะใหญ่พอสมควรเลยค่ะ ถ้าวางฝั่งนี้นะคะ เราก็สามารถตั้งน้ำได้ด้วยค่ะ ถ้าเราตั้งน้ำแล้วเราอยากกินขนมแล้วก็ขนมวางตรงนี้ได้เลยนะคะ
อันนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช้ครั้งเดียว ก็คือพกไปไหนก็ได้อะเป็นถังน้ำแข็งแล้วก็ปิกนิกไปในตัว
เป็น everything in one นะคะ
ใช่ everything in one สุดยอดไปเลยค่ะ
นี่ค่ะ ไปดูอีกอันกันนะคะ เป็นอันสุดท้ายของเราแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นเก้าอี้นะคะ เราใช้นอนดูหนังหรือนอนอะไรก็ได้นะคะ เขียนข้างหน้าว่าไทยแลนด์ค่ะ นี่นะคะก็จะนั่งสบายมากเลยค่ะ ตรงขอบมันก็จะเป็นไม้อัดนะคะ เขาก็จะทำมาจากวัสดุที่แข็งแรงมากเลยนะคะทุกคน
แต่ว่าไม่เกินกี่กิโล100กิโลหรือ130กิโลนี่แหละ ถ้าแม่จำไม่ผิดนะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะลายเขาก็จะน่ารักมากเลยนะคะ
เอาหมดหรือยังทีนี้
หมดแล้วค่ะ
ยังไม่หมดใครว่าหมด
ยังไม่หมดเหรอคะ
เดี๋ยวแม่จะพาไปดูข้างหลังค่ะ ตู้เก็บของของแม่เอง
เราไปดูกันค่ะ
นี่นะคะ เป็นชั้นเก็บของค่ะ จริงๆเราได้มา2เซตนะคะ อีกเซตหนึ่งอยู่อีกห้องนึง แต่ว่าเซตนี้เราเอามาไว้ห้องนี้ คือมีหลายชั้นมากเลย แล้วก็สวยด้วยเก็บของได้เยอะ อันนี้ได้มาจากสแตมเซเว่นค่ะ สะสมนานมากแล้วเหมือนกันหลายปีแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้เป็นชั้นเก็บของเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้3ชั้น อันนี้จะเป็นฝาเปิดปิด นี่ค่ะ สวยงามเลย
เป็นยังไงบ้างคะกับของสะสมของจีจ้า ถ้าเพื่อนๆมีของสะสมอะไรมาคอมเมนต์ได้ใต้คลิปกันเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เฮ้